อ้าว ต่อไปเราจะซ้อมบทไหว้ครูนะแม่นะ อันนี้หนูไปพิมพ์มาใหม่คราวที่แล้ว เนื้อเพลงมันผิดอยู่ที่หนึ่งผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา มีแต่ผู้กอบไม่มีเกิด ซ้อมนะคะ ปาเจราจาริยาโหนติ แม่ หลับแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ้าวพูดตามหนูสิ ปาเจรา
ปาเจ รา
จาริยา โหนติ
ติ
คุณุตตรา
นุตตรา
นุสาสการ ข้าขอปนดน้อมสการ
ข้าขอปนบน้อมสักการ
บูรพคณาจารย์
บูพ พาคณาการ
บูรพ
บูรพ
คณาจารย์ผู้กอบเกิด
ผู้ก่อเกิด
ประโยชน์ศึกษา
ประโยชน์ศึกษา
อีกทั้งท่าน
อีก
ทั้งท่าน
ทางท่าน
ผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา
อบรมจริยา
แก่ข้า
แก่ข้า
ในการปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ข้าขอเคารพ
อภิวัน
นั่นอบพิวันแม่อบพิวัน
อภิวัน
ข้าขอเคารพอบพิวัน ระลึกคุณอานันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา
อีกวิริยภา
ปัญญา
ปัญญา
ให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็น เกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กะเร เตเต ลองสิ
ปัญญา
วุ
วุติ
ธิ
เต
กะเลเต เต ชินโนวาเท
วาเท
นามามิหัง
นะมามิหัง
อ๋อแม่ก็เริ่มท่องได้แล้วนี่
ไม่ได้อะ
แล้วตอนเด็กๆแม่ไม่มีเหรออย่างเงี้ย
ไม่มี
แล้วก็ไม่มีไหว้ครูเหรอ
ไม่เห็นมี
แล้วก็ไม่มีถือพานไหว้ครูเหรอ
แต่ถือพานไหว้ครูแล้วเขาไม่พูดเลย
ฮะเขาไม่พูดเหรอ
ไม่ได้พูดก็ว่าอรหังสัมมาเนี่ย
อ๋ออรหังสัมมาธรรมดา
อืม
โอเค